ครับผมมาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับคลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ นิเคอิเมื่อเช้ามาแต่หลักร้อยเป๊ะนะครับตัวฟันสลบนะครับ มาฟังการวิเคราะห์นิเคอิบ่ายประจำวันที่สามนะครับ สามเดือนสอง หกสี่นะครับ นิเคอิเปิดเช้า เจ็ดหนึ่ง บวกห้าสี่ ปิด สามหนึ่งบวก หนึ่งสี่ บ่ายเปิดผมดูเปิดเองนะครับใครไม่งั้นก็อย่ามาทวงแล้วกันดูผมดูผมเองสองศูนย์นะครับ เหลือเลขเหลือ หกแปดเก้าครับ บ่ายนี้คิดอะไรไม่ออกจริงครับเล่นเลขเหลือ <laughs> เล่นเลขเหลือนะครับถ้ามั่นใจให้เลขเหลือตามมาครับ บ่ายเด่นหกเก้าครับ ฟันเก้าครับขารูดขาวิ่งจัดเก้านะครับ ขารูดขาวิ่งจัดเก้าเจาะครับ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า หกเก้า แล้วก็แปดเก้าครับ สี่หก แปดหกอ่า ผมจับเลขเหลือมาหมดเนี่ย <laughs> หลักร้อยฟันหกครับ ถ้าจับถ้ามันตรงกับพิกัดเลขเหลือหกจะอยู่บนเก้าจะอยู่ล่างนะครับ และเมื่อเช้ามันเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้าหนึ่ง บ่ายหนึ่งไหลมาสามสองวันนะครับหนึ่งตั้งแต่วันจันทร์หนึ่งศูนย์ห้าหกหก แล้วก็เมื่อวานนี้สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตอนนี้เชื่อผมเหอะใครพูดถึงเลขไหลขึ้นมาเนี่ยเลขไหลแทบจะไม่หายเลย <laughs> เมื่อเช้าพูดถึง ห่างเสงห่างเสงเลขไหลเก้ามาเลย แล้วก็หุ้นจีนบอกว่าสิบแต้มแต่เราเราเราลืมเพราะผมไม่ได้จดไว้ผมลืมจริงเขาขอโทษจีนสิได้สิบแต้มครับ จีนมาสองแปดเลยแต่จีนผมลงแก้แก้มือไปแล้วเดี๋ยวก็คงเดี๋ยวลงคลิปครับเดี๋ยวเจอกันจีนบ่ายก็น่าจะเด้งนะจะถ้ามันมาเลขที่วางนะ <laughs> นี่คือบ่ายประมาณนี้ครับผมจับเลขเหลือนะครับผมจับเลขเหลือถ้ามองจากตัวเปิดถ้ามองจากตัวเปิดเช้าก็ได้นะครับตัวเปิดเช้าจะมีอีกแนวนึงคือ ศูนย์ห้ามาตัวครับ อันนี้คือกรณีจากตัวเปิดนะคิดจากตัวเปิด ก็วันตอนนี้เอาง่ายก็ยังยังยังลองปรับสูตรเพื่อให้มันเข้า <laughs> ให้มันเข้าเลย ถ้าจับจากเช้าจะได้ศูนย์ห้ามาตัว ก็ถ้าจับจากตัวปิดเช้านะครับชอบศูนย์ แต่นี้จับจากเลขเหลือ เลขเหลือ ขอทานโทษครับเพราะเมื่อวานเลขเหลือ เมื่อวานเลขเหลือ เจ็ดหกมาเจ็ดใช่ไหมวันนี้มันเหลือหกแปดเก้าอย่างน้อยน่าจะมาสองถึงสามตัวผมว่าหรือจะมาเจอกันหกแปดเก้าก็เป็นไปได้นะครับโอเคครับลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าจะตามหรือไม่ตามเนาะใครเดินก็ตามคนนั้นก่อนครับแต่เข้ามารับชมคลิปมาฟังการคิดวิเคราะห์ของผมได้นะครับ ถ้าไม่เรื่องมากก็ รูดบนวิ่งล่างเก้าครับ รูดบนวิ่งล่างเก้านะครับแต่ผมชอบตัวผมเองอ่ะ ชอบเก้าทั้งเก้าทั้งหกชอบเลยผมว่าน่าจะเป็นแนวนี้คือ แปดหกเก้าหกนะแปดหกเก้าหกก็สวย แล้วก็ เก้าหกเจ็ดเก้าเออตามของรัฐบาลเป็นไปได้นะ ลองพิจารณาดูครับขอให้รวยๆทุกท่านครับจากช่องอาร์ตนิเคอิครับ